ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่า สามแสน บาท คดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ ผบแปดหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ลำดับที่ยี่สิบสี่มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับหนึ่งหกศูนย์สี่รับราคาครับ
ทรัพย์ที่ทำการขายคือที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ห้า ตำบลสามเสนนอก บางซื่อฝั่งใต้ อำเภอห้วยขวาง บางซื่อ เนื้อที่ตามโฉนด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮ้าส์สามชั้น เลขทะเบียนที่ หนึ่งหนึ่งหกทับห้า เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
หนึ่งหกศูนย์สี่ยืนยันกันให้ราคายกป้ายครั้งนะครับยืนยันกันให้ราคานะครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เยอะหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้าน
ไอ้ย่า
หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทสอง หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาสูงสุดอยู่ที่ผู้ถือบัตรหมายเลขหนึ่งหกศูนย์สาม
เฮ้ยว่ากลับมาแล้ว
หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับ
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่ง หรือบัตรหนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับ
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนเจ็ดหนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับ
เด็กๆไปน้อง
มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับ หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับ สองล้านก็หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับ
มันเป็นผา
มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับสามล้านสองหมื่นบาทหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับสามล้านเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านเจ็ดหมื่นบาทสองสามล้านเจ็ดหมื่นบาทสองสามล้านเจ็ดหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาสูงสุดอยู่ที่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง
ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
สามล้านหนึ่งแสนสองหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทสอง
กลัวที่ไหน
หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสามล้านสองแสนสอง หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทสองสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทสอง หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสามล้านสามแสนสองหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสามแสนสองหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสาม
เอ้าเมียสั่งไว้
หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายนะครับสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสามแสน
เฮ้ยเช็คเดียวแล้วเหรอ
หนึ่งหกศูนย์สี่ให้ราคาเพิ่มครับ
ใจ สู้หรือเปล่า
มีท่านใดให้ราคาสูงนี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทหนึ่งสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทสองสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทสองสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาสูงสุดอยู่ที่ผู้ถือบัตรหมายเลขหนึ่งหกศูนย์สี่ที่ราคาสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทมีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทสาม เจ้าพนักงานบังคับคดีเขาไม่ขายผู้ถือบัตรหมายเลขหนึ่งหกศูนย์สี่ที่ราคาสามล้านสี่แสนสองหมื่นบาทในวันนี้เชิญทำสัญญาครับ